รถแวน Mercedes-Benz สีดำแล่นออกมาจากวิลล่าของโรเรนโซ เอรอสโซ พร้อมด้วยหญิงคนหนึ่งที่มีผ้าปิดจมูกอยู่แต่ยังนอนสลบอยู่บนเบาะด้านหลัง ด้านหน้าคู่คนขับคือวิกตอเรียที่ปลดผ้าคลุมที่หน้าตัวเองออก สีหน้าของเธอเยือกเย็นเมื่อมองไปยังเบาะหลัง คนขับปลายตามองตาม แล้วเสยะยิ้มเมื่อมองวิกตอเรีย เธอนี่เก่งนะ เอาตัวเมียโรเรนโซมาได้ ทั้งที่มันขนบอดี้การ์ดมาเต็มบ้าน ชายคนขับรถหัวเราะเบาๆแล้วหันไปมองทางข้างหน้า <laughs> โรเรนโซคิดว่าตัวเองฉลาดกลัวฉันวางยา เขาไม่คิดหรอกว่าฉันจะวางยาสลบด้วยวิธีนั้น วิกตอเรียมองตรงไปยังถนนด้านหน้า คนฉลาดมันก็มักไม่ทันคนที่คิดว่าโง่ คนที่มันคิดว่าโง่เสมอล่ะเธอเก่งสมแล้วกับที่นายไว้ใจ น้องฉันอยู่ที่ไหน ตามสัญญา น้องเธอจะได้รับการรักษาที่ดีที่สุดเท่าที่เงินของนายฉันจะบันดาลได้ รับรองว่าการที่เธอทำงานให้นายครั้งนี้คุ้มแสนคุ้ม น้องเธอจะหาย เธอจะมีเงินใช้สบายไปอีกนาน ฉันไม่ต้องการเงินพวกนั้นหรอกขอแค่น้องฉันหายเท่านั้นก็พอ ถามจริงเถอะเธอแค้นอะไรโรเรนโซนักหนาถึงได้ยอมรับงานนี้ ทั้งที่ท่านให้เธอทำงานให้ตั้งหลายอย่างแต่เธอก็ปฏิเสธมาโดยตลอด ฉันไม่จำเป็นต้องบอกให้ใครรู้ ก็แค่สงสัยไม่บอกก็ตามใจ รถยังคงแล่นมาเรื่อยๆออกจากโคโมมุ่งหน้าไปยังมิลาน และจอดรถลงเมื่อถึงคฤหาสน์หลังใหญ่หลังหนึ่ง วิกตอเรียขอตัวไปพักผ่อนยังห้องที่บรูโนดิออรีชายผู้เป็นเจ้าของจัดเอาไว้ให้ส่วนอโนมาถูกพาไปยังห้องใหญ่ห้องหนึ่งที่จัดเอาไว้ให้เป็นพิเศษสำหรับ ภรรยาสุดที่รักของโรเรนโซ โรเรนโซได้รับโทรศัพท์จากบรูโนในช่วงดึก ชายหนุ่มขยับตัวพุ่งมารับโทรศัพท์ทันที ดวงตาของเขาวับวาวเมื่อรู้ว่าใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ แกเองเหรอบรูโน่ ใช่ฉันเอง ไม่ต้องห่วงนะ เมียกับลูกแกฉันจะดูแลอย่างดี จนกว่าแกจะยอมทำตามข้อตกลงของฉันบรูโนบอกเสียงเยือกเย็นอย่างคนถือไพ่เหนือกว่า แกนี่ลงทุนส่งนางนกต่อมาได้ขนาดนี้เลยเหรอบรูโน่ แกเก่งมากหลอกทั้งป้าฉันหลอกทั้งฉันได้อยู่หมัด โรเรนโซคำราม ไม่มีกติกาไหนที่บอกว่าไม่ให้เล่นสกปรกนี่โรเรนโซ แกต้องการอะไรว่ามา แกก็รู้ดีนี่บรูโน่ยียวน แค่นี้น่าจะคิดได้ แต่คาสิโนนั่นเป็นของฉันแกจะชุบมือเปิบไปง่ายๆอย่างนั้นเหรอ โรเรนโซเสียงเข้ม จุจุ ใครจะใจร้ายยึดของเป็นแสนๆล้านของแกอย่างหน้าด้านๆอย่างนั้นเล่า แต่แกก็น่าจะรู้ดีนะว่าฉันอยากได้ที่ดินของเกาะยาเลมามากแค่ไหน แต่แกก็เล่นตุกติกจนซื้อที่ตรงนั้นมาได้ ไม่ต้องเท้าความให้มากแกต้องการให้ฉันทำอะไร ฉันต้องการถือหุ้นของคาสิโนเท่าๆแก แกก็รู้ว่าฉันไม่ได้ทำคาสิโนนั่นคนเดียว มีหลายคนที่ร่วมหุ้นกับฉันอยู่ แต่มันก็ไม่เกินความสามารถไม่ใช่เหรอโรเรนโซ หรือแกไม่กล้าแลกเงินพวกนั้นกับลูกและเมียแก ถามไอ้วีโต้สิ ว่ามันยอมสละหุ้นในส่วนของมันได้ไหม ฉันขอเวลาตัดสินใจคาสิโนนั่น มูลค่าของมันไม่ใช่น้อยๆโรเรนโซต่อรอง ได้ยินเสียงหัวเราะลั่นอย่างสะใจของปลายสาย อย่านานนักนะ ชีวิตเมียกับลูกแกไม่ต่างจากแขวนอยู่บนเส้นด้ายหรอก โรเรนโซวางสายไปอย่างเจ็บใจ เขาเช็คข้อมูลอะไรอีกครู่หนึ่งจูเซปเป้จึงเข้ามา รู้หรือยังว่ามันอยู่ที่ไหน มิลานครับ ดีแพตตี้ติดต่อมาไหม ติดต่อมาครับ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าบ้านของไอ้บรูโน่มันอยู่จุดไหน ตอนนี้คนของเราล้อมบ้านมันไว้หมดแล้วครับรวมทั้งตำรวจด้วย ดีมาก แกทำงานได้เร็วสมกับที่ฉันไว้ใจ ไอ้บรูโน่มันคิดว่ามันเป็นต่อเรา มันคงลืมไปว่ามันมีธุรกิจมืดทั้งค้ายาค้าผู้หญิงค้าของเถื่อน เล่นกับใครไม่เล่นคิดมาเล่นกับเรา โรเรนโซแสยะยิ้มก่อนนึกขึ้นได้ บอกแพตตี้ให้ระวังตัวให้ดีอีกสองชั่วโมงไม่เกินนี้เราจะบุกรังของมัน ชายหนุ่มสำรวจตัวเองว่าแต่งกายรัดกุมพอ ในตัวเขามีปืนสั้นอยู่สองกระบอกและที่ถืออยู่อีกหนึ่งกระบอกเช่นเดียวกับจูเซปเป้ งานนี้จะได้กำจัดไอ้ตัวเสี้ยนหนามที่คอยแต่จะก่อความรำคาญให้เขาสักที ถอนให้หมดรากหมดโคนถึงจะเป็นวิธีบ้าระห่ำที่เสี่ยงแค่ไหนเขาก็ต้องทำ วิกตอเรียอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วหญิงสาวเตรียมจะเข้านอนพอพรุ่งนี้ เพราะพรุ่งนี้ต้องบินไปอเมริกาในรอบเที่ยวบินก่อนเที่ยงเพื่อไปดูแลน้องสาวของเธอที่ถูกส่งตัวไปรักษาที่นั่นตั้งแต่เมื่อวันก่อน แลกกับการที่เธอทำงานชิ้นนี้ให้กับบรูโน่ศัตรูตัวฉกาจที่เกลียดโรเรนโซยิ่งกว่าตัวเชื้อโรค เช่นเดียวกับเธอ หญิงสาวมองตัวเองในกระจกเงา แสยะยิ้มให้กับเงาสะท้อนของกระจก คราวนี้โรเรนโซจะได้รู้ซึ้งสักทีว่าการสูญเสียมันเป็นยังไง สำหรับเธอแล้วสูญเสียทุกอย่างจนไม่มีอะไรจะเสีย เธอเคยมีคนรักกำลังจะแต่งงาน แต่เขากลับทิ้งเธอไป เพื่อไปทำงานกับโรเรนโซ เพราะโรเรนโซต้องการบริการดที่จะปกป้องชีวิตของเขา และมีข้อแม้ว่าคนที่จะทำงานกับเขาจะต้องไม่มีครอบครัว การเข้าไปทำงานกับคนอย่างโรเรนโซคือความฝันของเขา เขาทิ้งเธอไป ทำให้งานแต่งงานที่กำลังจะมีขึ้นถูกยกเลิก และเธอเพิ่งรู้ว่าตัวเองตั้งท้องได้สองเดือน เพราะความเครียดและความทุกข์มากมายที่ถาโถม ทำให้เธอสูญเสียลูกอันเป็นตัวแทนเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้เธอยังรู้สึกว่ามีเขาอยู่ไป ส่วนน้องสาวเธอก็ต้องตกอยู่ในสภาพนี้ เพราะโรเรนโซ น้องสาวของเธอพบรักกับผู้ชายคนหนึ่ง โดยที่ไม่รู้ว่าเขาทำงานให้กับโรเรนโซ เขาไม่ได้ถูกสั่งห้ามไม่ให้มีความรัก เพราะไม่ใช่บริการด เขาทำงานบางอย่างให้โรเรนโซ แต่เกิดผิดพลาดจึงโดนซ้อมปางตาย คิดจะเลิกทำงานกับโรเรนโซ แต่สุดท้ายเขาก็ถูกฆ่า น้องสาวเธอเสียใจมาก จึงกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย เธอมาช่วยเอาไว้ได้ แต่สมองของโซเฟียขาดออกซิเจนไปมากกว่าแปดนาที ทำให้กลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา เธอต้องสูญเสีย ทุกคนต้องสูญเสีย เพราะความโหดร้ายของโรเรนโซ แกจะได้รู้โรเรนโซ ว่าเวลาที่แกต้องเสียคนที่รักไป มันเป็นยังไง วิกตอเรียโยนกระปุกเครื่องสำอางใส่ในกระจกเต็มแรงจนร้าว เศษกระจกบางส่วนตกมาใกล้ๆเท้า สายตาของเธอเต็มไปด้วยอารมณ์รุนแรง ในห้องหนึ่ง เชลยที่ถูกพาตัวมาขังไว้ขยับลุก หลังจากพยายามแก้มัดตัวเองมาได้เกือบสิบนาที แต่พวกมันเข้ามาในห้องเพื่อดูความเรียบร้อย จึงต้องแกล้งทิ้งตัวลงนอนสลบไสลตามเดิม และลุกขึ้นใหม่เมื่อแนบใบหูลงกับพื้น แล้วเห็นว่ามันออกไปไกลแล้ว หญิงสาวกดเครื่องมือสื่อสารที่ติดอยู่กับเสื้อชั้นในด้านในสุด ว่าไง โอเคไหม ไม่มีปัญหาค่ะ ฉันยังปลอดภัยดี เดี๋ยวฉันจะหาทางออกไปดูว่าพวกมันพักยาไว้ในบ้านหรือเปล่า มันคิดว่าฉันสลบและเป็นแค่ผู้หญิงท้องตัวเล็กๆคนหนึ่ง มันไม่ทันระวังตัวหรอก ระวังตัวด้วยนะ อีกหนึ่งชั่วโมงเราจะจู่โจม ได้ค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วง หญิงสาววางสายไปแล้ว จึงดึงผ้าห่มมาคลุมกับหมอนเป็นตัวเอง มองนาฬิกาบนฝาผนัง เห็นว่ามันดึกมากแล้ว คงไม่มีใครเข้ามาในห้องนี้อีกจนกว่าจะเช้า เธอมองไปยังพื้นเบื้องล่างจากหน้าต่าง คฤหาสน์นี้สูงสองชั้น มันค่อนข้างสูง แต่มีระเบียงทอดยาวผ่านไปยังห้องอื่น คฤหาสน์หลังนี้ไม่ได้อยู่ในที่ลับตาคน ไม่มีพิรุธใดๆให้ตำรวจสงสัย และที่ที่ใครก็คาดไม่ถึงว่าจะเป็นแหล่งซุกซ่อนยาเสพติด ก็คงจะเป็นห้องใดห้องหนึ่งในบ้านหลังนี้ ห้องใต้ดิน ใช่แล้ว หญิงสาวเปิดหน้าต่างและปีนป่ายออกไปอย่างคล่องแคล่ว เธอลอดตัวผ่านระเบียงห้องหนึ่งไปยังอีกห้องหนึ่ง เพื่อปีนเข้าไปด้านใน และหลบลอดออกไปยังห้องใต้ดิน หวังใจว่าจะเจอทุกอย่างตามที่เธอสันนิษฐาน
เงาดำที่วาบผ่านทางช่องหน้าต่างทำให้วิกตอเรียที่ยังนอนไม่หลับชะงัก เธอวางมือที่กำลังแปลงผมอยู่แล้ววิ่งมาที่หน้าต่าง คล้ายจะเห็นเงานั่นปีนป่ายไปยังห้องหนึ่ง ใคร หญิงสาวชะโงกหน้ามองออกไป ชั่งใจว่าเห็นจริงๆหรือว่าตาฝาดไปกันแน่ เธอเม้มปากแน่นจนซีด สังหรณ์ใจบางอย่างทำให้เธอรีบลงไปยังห้องที่อโนมาถูกจับไปขังไว้ เมื่อมาถึงมีลูกน้องของบรูโนเฝ้าอยู่คนหนึ่งทันทีที่เห็นเธอมันก็หันมาจ้อง มีอะไร แขกพิเศษของนายแกยังอยู่ดีอยู่ไหม หมายความว่ายังไง ฉันอยากเข้าไปดูหน่อย ทำไมจะต้องเข้าไปดู ฉันเข้าไปดูแล้วก็ไม่เห็นจะมีอะไร เปิดเถอะนะ ฉันรู้สึกเหมือนเห็นคนปีนอยู่ที่ระเบียง อาจจะเป็นมันก็ได้ มันสลบอยู่ จะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนมาปีน เปิดเถอะนะ วิกตอเรียตวาด มันทำหน้าขัดใจ แต่ก็ยอมเปิดประตูให้แต่โดยดี ห้องนั้นยังปิดไฟมืด วิกตอเรียยื่นมือมาเปิดไฟ ไฟในห้องสว่างวาบขึ้น ผ้าห่มคลุมร่างหนึ่งอยู่ เห็นไหม บอกแล้วว่ามันยังไม่ตื่น วิกตอเรียมองอย่างไม่แน่ใจ เธอเดินสาวเท้าเข้าไปใกล้ แล้วตวัดผ้าห่มเลิกออก ข้างในมีแค่หมอนที่ซ้อนกันอยู่ ลูกน้องของบรูโน่ตาเหลือกลาน ชิบหาย ไปตามคนมาให้หมด มันยังไปไหนไม่ไกลหรอก วิกตอเรียหงุดหงิด เดินแกมวิ่งไปยังทิศทางที่เห็นเงาดำนั่นปีนเข้าไป ตัวเธอวิ่งไปยังห้องหนึ่ง เสียงฝีเท้าตึงตังและไฟที่เปิดสว่างไปทั่วคฤหาสน์ทำให้หญิงสาวที่กำลังงัดประตูห้องใต้ดินชะงัก เธอรีบวิ่งกลับขึ้นไปและจะเข้าไปในห้องที่เธอปีนเข้าไปในคราวแรก แต่เมื่อเข้ามาถึงก็เจอกับวิกตอเรียที่ยืนรออยู่อย่างใจเย็น มองอีกฝ่ายที่ยังมัดคลุมจมูกและปากตัวเองด้วยผ้าตั้งแต่อยู่วิลล่าของโรเรนโซ แล้วแสยะยิ้ม เก่งนี่ นิกกี้ ไม่คิดว่าผู้หญิงท้องอย่างเธอจะกล้าปีนออกมา รู้ไหม ถ้าตกลงมาจะเป็นยังไง ไม่เป็นวิธีการที่เสี่ยงมากไปหน่อยเหรอ ไม่มีใครตอบคำถามของเธอ วิกตอเรียจึงมุ่นคิ้ว ถึงจะอยู่ร่วมกับอโนมาไม่นาน แต่เธอก็รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นคนอย่างไร ลองถ้ารู้ว่าเธอเป็นคนจับตัวมา มีหรืออโนมาจะยืนเงียบแบบนี้ ว่าไง ฉันถาม ทำไมไม่ตอบ วิกตอเรียขยับเท้ามาใกล้ แล้วตวัดผ้าที่คลุมหน้าของอโนมาออก ดวงตาของวิกตอเรียตื่นตระหนกกับสิ่งที่เห็นตรงหน้า แกไม่ใช่นางนิกกี้ วิกตอเรียจะตะโกนเรียกลูกน้องของบรูโน แต่แพตตี้ไวกว่า ยื่นมือมาปิดปาก แล้วล็อกคอวิกตอเรียไว้ เธอมองหาตัวช่วยในห้องนั้น จึงดึงผ้าที่เพิ่งถูกกระชากไปมามัดปากของวิกตอเรีย แล้วหาผ้าแถวนั้นมามัดมือมัดเท้า จับอีกฝ่ายยัดเข้าไปในตู้เสื้อผ้าแล้วปิดแน่นก่อนวิ่งออกไป พอดีกับที่รถไซเรนของตำรวจวิ่งเข้ามา เธอรีบปีนกลับลงไปข้างล่าง แต่มีลูกน้องของบรูโนดักอยู่จึงเกิดการยิงต่อสู้ หลายครั้งที่แพตตี้ คนของโรเรนโซที่มีหุ่นและรูปร่างใกล้เคียงกับอโนมา จึงถูกส่งตัวมาเพื่อทำงานนี้โดยเฉพาะ หญิงสาวเพลี่ยงพล้ำไปหลายครั้ง แต่ด้วยทักษะการต่อสู้ที่ได้รับการฝึกฝนอบรมมา ไม่แพ้ชายอกสามศอก เธอจึงเอาตัวรอดได้ทุกครั้ง ประกอบกับการที่คนของโรเรนโซรวมทั้งตัวเขาบุกเข้ามาช่วย ทำให้เธอหลุดออกไปจากจุดนั้นได้ และตำรวจก็บุกเข้าจับ เข้าจับกุมบรูโน่ได้อย่างรวดเร็ว เพราะมันไม่ทันตั้งตัว แพตตี้ หลบ โรเรนโซตะโกน เมื่อมีคนของบรูโน่วิ่งมาอีกทางแล้วเล็งปืนมาใส่เธอ แพตตี้ทิ้งตัวลงต่ำแล้วกลิ้งหลบกระสุนไปได้อย่างหวุดหวิด ปืนในมือของโรเรนโซลั่นกระสุนเข้าใส่มันหนึ่งนัด จนมันล้มลงขาดใจตาย แล้วคว้าข้อมือแพตตี้วิ่งออกไปอีกด้าน ปล่อยให้ตำรวจจัดการตามหน้าที่ไป คนของบรูโนโดนรวบตัวมาทั้งหมด จับเป็นก็มี จับตายไปก็มาก โรเรนโซมองดูความวุ่นวายตรงหน้าด้วยความสาแก่ใจ ก่อนหันมาหาแพตตี้แล้ววางมือมาบนหัวไหล่เธอ สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความชื่นชม ทำงานได้ดีมากแพตตี้ เป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้วค่ะ ทุกคนที่วิลล่าเป็นยังไงบ้างคะ ปลอดภัยดี มีแอนนากับนิกกี้ที่อยู่ใกล้ควันสลบมากที่สุด แต่ก็ไม่เป็นอะไรมาก นิกกี้หัวไวกว่าที่ฉันคิด เธอมีทักษะการเอาตัวรอดได้ดีพอๆกับเธอ งั้นก็สมแล้วค่ะ ที่เธอเป็นภรรยาของคุณโรเรนโซ แง่อยู่แล้ว ผู้หญิงที่ฉันจะเอามาเป็นแม่ของลูก ต้องเป็นผู้หญิงที่พิเศษไม่เหมือนใคร โรเรนโซอยากรอยยิ้ม มองภาพความวุ่นวายตรงหน้าแล้วหันหลังกลับออกไป อโนมานอนไม่หลับ เธอเป็นห่วงโรเรนโซ แต่ก็ไม่อยากโทรหาเขาให้เขาเป็นกังวลใจ การที่เธอเป็นภรรยาของเขา ผู้ชายที่มีศัตรูทางธุรกิจรอบด้าน เธอจะต้องอดทน หักความกลัวเอาไว้ และพร้อมจะก้าวเดินไปกับเขา เมื่อวานเธอไม่รู้ว่าโรเรนโซจัดงานปาร์ตี้เพื่อจะล่อให้วิกตอเรียแสดงธาตุแท้ออกมา เพื่อจะได้รู้ว่าศัตรูที่วางแผนทำร้ายเขาคือใคร เพราะมีศัตรูอยู่หลายฝ่าย ตอนแรกคิดว่าเป็นแดนนี่ แต่แดนนี่กลับเป็นแค่ตัวหมากที่บรูโน่ใช้เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจให้พ้นไปจากตัวเขา คนพวกนี้ฉลาดจนน่ากลัว วางแผนทำลายกันเพียงเพราะเรื่องเงิน นอนไม่หลับหรือคะ แอนนาที่อาสาอยู่เป็นเพื่อนตั้งแต่โรเรนโซออกไป ถามเมื่อเห็นอโนมานอนกระสับกระส่ายแล้วลุกมาจ้องโทรศัพท์ เป็นห่วงโรเรนโซค่ะ ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ โรเรนโซมีลูกน้องตามไปเป็นโขยง ขนาดลูกน้องผู้หญิงยังเก่งเอาขนาดนั้น ที่สำคัญโรเรนโซเองก็เก่งมากด้วยนะคะ เห็นวีโต้บอกว่าเขาเรียนทั้งเทควันโด ยูโด มวยไทย อะไรที่เป็นศิลปะการต่อสู้แล้วก็ได้หมด แถมยังแม่นปืนมาก ชนิดที่ใช้ลูกน้องยืนถือเป้าให้ได้เลยนะคะ โอ้โห โหดจริง แต่ก็ยังไม่มีใครโดนลูกหลงเลยนะคะ โดนเป้าตลอด โรเรนโซเนี่ยชอบเอาชีวิตคนมาล้อเล่น เห็นทีฉันต้องต่อว่าบ้างแล้ว ถึงจะยิงปืนแม่นยังไง อุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้ แย่จังเลย เขาต้องโหดไว้ค่ะ ไม่งั้นก็ไม่มีอำนาจ ไม่มีบารมีให้คนกลัว แต่จริงๆแล้วฉันว่าคุณโรเรนโซเป็นคนดีมีน้ำใจนะคะ โดยเฉพาะหลังๆเนี่ย เห็นวีโต้บอกว่าเขาไม่ลงโทษใครเลย ถึงจะทำงานพลาดก็ยังให้โอกาส ต้องขอบคุณความรักนะคะ ที่ทำให้เขาเปลี่ยนไป หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นตลอดค่ะ อโนมาหน้าแดง ออกอาการขัดเขิน แต่พักเดียวสีหน้าก็เปลี่ยนมากังวล แต่วิกกี้ทำขนาดนี้ โรเรนโซจะทำอะไรก็ไม่รู้นะคะ คงยากค่ะ เพราะวิกตอเรียจงใจลงมือกับคุณ นี่ดีนะ ที่เขาให้คนแอบติดเครื่องดักฟังในโทรศัพท์มือถือของวิกตอเรีย ไม่งั้นก็ไม่รู้ว่าพวกนั้นจะทำอะไร แต่โรเรนโซก็น่าจะบอกเราบ้างนะคะ จะได้เตรียมตัวหลบยาสลบน่ะ เขาคงกลัวไม่แนบเนียนมั้งคะ คงเห็นว่าเราเล่นละครไม่เก่ง ใครจะเก่งเท่าเขาล่ะคะ อโนมาตวัดค้อน ทั้งที่สามีไม่ได้อยู่ตรงนั้น ฉันว่าบรูโนฉลาดแล้วนะคะ ที่เอาแดนนี่มาเป็นหมากได้ แต่โรเรนโซฉลาดกว่าจนน่ากลัว แบบนี้ถ้าเขาหลอกอะไรฉัน สาบานเลยฉันคงจับไม่ได้ไล่ไม่ทัน น่ากลัวชะมัดเลย อย่ากลัวไปเลยค่ะ โรเรนโซเทใจให้คุณขนาดนี้ อุ๊ย วีโต้โทรมาค่ะ แอนนาขอตัวลุกไปรับสาย พักเดียวก็หันมาบอกอโนมา ปลอดภัยแล้วค่ะ เขากำลังเดินทางกลับกันแล้ว บรูโน่กับพวกโดนจับหมด กำจัดเสี้ยนหนามได้แบบถอนรากถอนโคนเลยล่ะ อโนมาถอนหายใจโล่งอก แล้วก้มลงบอกลูกในท้อง พ่อปลอดภัยแล้วนะลูกจ๋า หลับได้แล้วเนอะ แอนนามองภาพนั้นอย่างเอ็นดู ตัวเธอเองวันนี้ก็คงข่มตาหลับไม่ลง เพราะยังตื่นเต้นอยู่ โรเรนโซวางกล้องซ่อนไว้แทบจะทุกจุด เขาจึงเห็นว่าวิกตอเรียจุดยาสลบ ตอนนั้นจึงวิ่งมาหา แล้วให้คนของเขานอนสลบอยู่แทนอโนมา แต่ผูกผ้ากันควันเอาไว้ วิกตอเรียไม่สงสัย เพราะคิดว่าตอนโรเรนโซวิ่งไปคงหาผ้ามาพันให้อโนมา และยาสลบนั้นก็ถูกคนของเขาสับเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น ทุกคนแกล้งสลบหมด วิกตอเรียจึงพาตัวอโนมาตัวปลอมออกไป แผนซ้อนแผน โรเรนโซน่ากลัวอย่างที่อโนมาพูดจริงๆ หลังนอนหลับได้เต็มอิ่ม โรเรนโซก็พาอโนมามายังห้องที่กักตัววิกตอเรียเอาไว้อยู่ สภาพของอีกฝ่ายทรุดโทรม ผมเผ้ายุ่งเหยิง ผิดจากภาพลักษณ์เดิมที่เธอเห็นจนชินตา อโนมารู้สึกเห็นใจ วิกตอเรียอาจจะทำทุกอย่างไปเพราะมีจุดประสงค์ แต่อย่างไรเธอก็เห็นว่าตลอดเวลาฝ่ายนั้น ดูแลเธออย่างดี ยาที่จัดให้เธอกินก็เป็นยาบำรุงทั้งนั้น วิกกี้คะ อโนมาเรียกเมื่อประตูห้องนั้นเปิดออก วิกตอเรียเงยหน้าขึ้นจากท่าซบหน้าลงบนหัวเข่าตัวเอง ตอนนี้เธอสิ้นหวัง แต่ไม่ได้กลัวตัวเองจะตาย เป็นห่วงก็แต่น้องสาวเท่านั้น บรูโนมาโดนจับแบบนี้ ป่านนี้น้องสาวเธอคงโดนลอยแพ อโนมาจะเข้าไปหา แต่โรเรนโซฉุดแขนเธอไว้ อย่า วิกกี้ไม่ทำร้ายฉันหรอกค่ะ อโนมาบอกตามสัญชาตญาณ เธอคิดว่ามองคนไม่ผิด วิกตอเรียไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร แต่ที่ทำไปต้องมีเหตุผล อย่างน้อยก็เรื่องเงินเรื่องหนึ่ง วิกตอเรียมองจ้องหน้าอโนมา ใจหนึ่งอยากจะขอร้องให้อโนมาช่วยน้องสาวเธอ แต่เพราะอโนมาเป็นภรรยาของโรเรนโซ คำนั้นจึงจ่ออยู่ที่คอหอย แต่พูดอะไรไม่ออก วิกกี้คะ อโนมาคุกเข่าลงใกล้ๆ โรเรนโซตามเข้ามาด้วย หากวิกตอเรียคิดจะทำอะไรเมียเขาแล้วก็เขาจะปลิดชีวิตมันด้วยตัวเอง น้องสาวคุณอยู่กับใครคะ ฉันเป็นห่วง พอประโยคนี้หลุดออกมาจากปาก น้ำตาที่พยายามซุกซ่อนเอาไว้ภายใต้ความเข้มแข็งที่แสดงออกของวิกตอเรียก็ร่วงเผาะ อโนมาจึงคิดว่าตัวเองมาถูกทางแล้ว เธอตวัดสายตามองโรเรนโซที่คิดจะใช้กำลังในการสอบสวนในแบบที่เขาถนัด และเธอคิดว่ามันไม่ได้ผลสำหรับกรณีของวิกตอเรีย ว่าไงคะวิกกี้ ฉันรู้ว่าน้องคุณป่วย โรเรนโซไปดูที่บ้านเช่าของคุณแล้ว น้องคุณไม่อยู่ เธอไปไหนคะ ฉันสัญญาว่าจะช่วยน้องคุณ วิกตอเรียแสยะยิ้มออกมาทั้งน้ำตาที่ไหลออกมาไม่ยอมหยุด สายตาที่เหลือบมามองโรเรนโซเต็มไปด้วยความเกลียดชัง มันควรจะเป็นความรับผิดชอบของเขาตั้งแต่แรก หมายความว่ายังไง โรเรนโซเสียงเข้ม เขาออกจะแน่ใจว่าไม่เคยรู้จักวิกตอเรียมาก่อน ทำไมฉันจะต้องรับผิดชอบด้วย อโนมามองหน้าทั้งคู่สลับไปมา ชักเริ่มได้กลิ่นไม่ดี เขาทำอะไรน้องสาวคุณคะ อย่าบอกนะว่าเขากับน้องคุณ อโนมาเสียงแผ่วในตอนท้าย ได้แต่ภาวนาขอให้ข้อสงสัยของเธอผิด นี่ ผมไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกนะ โรเรนโซตอบขึ้นก่อนที่หญิงสาวจะคิดอะไรเองไปไกล สาบานเลย ผมไม่เคยทำร้ายผู้หญิง คุณทำให้ชีวิตน้องสาวฉันต้องเป็นแบบนี้ ฉันไปทำอะไรน้องเธอตั้งแต่เมื่อไหร่ คุณจำลูกน้องที่คุณเคยสั่งลงโทษ เพราะเขาทำงานให้คุณพลาดได้ไหม วิกตอเรียย้อนถาม แล้วหัวเราะหยัน คงจำไม่ได้สินะ เพราะลงโทษไปหลายคน หรือไม่ก็คิดว่าชีวิตคนพวกนั้นไม่มีค่า ก็เลยไม่ได้ใส่ใจ คนอย่างคุณมันไร้หัวใจ โรเรนโซ จะพูดอะไรก็พูดมา ก่อนที่ฉันจะหมดความอดทน โรเรนโซ ใจเย็นๆสิคะ อโนมามองชายคนรักแล้วส่ายหน้า น้องเขยฉันถูกคุณลงโทษซ้อมจนปางตาย แล้วยังส่งคนมาฆ่าเขาอีก น้องสาวฉันเสียใจมากจนต้องฆ่าตัวตาย เขาไม่ตายแต่ชีวิตต้องกลายมาเป็นผักแบบนั้นไงล่ะ ฉันไม่เคยสั่งฆ่าใคร โกหก ฉันไม่เคยฆ่าใคร อย่างดีก็แค่ซ้อมสั่งสอนแล้วไล่ออก ไหนบอกมาสิ ว่าน้องเขยเธอชื่ออะไร โรเรนโซถามเสียงเข้ม คริสเตียน ซารูเอล อ๋อ หมอเนี่ย ฉันส่งมันให้ไปติดต่อซื้อที่ดินบนเกาะที่ติดกับชายฝั่งเกาะยาเล แต่มันกลับเป็นสายให้กับบรูโน เธอคิดว่าโทษของมันควรจะตายไหม แต่คุณไม่มีสิทธิ์จะฆ่าเขา แม้จะตกใจที่รู้ว่าน้องเขยทำงานให้บรูโน